สวัสดีครับ ผมดร.กัน สุรสารครับ การพูดคุยในวันนี้ ผมตั้งประเด็นเอาไว้ว่า เลือกที่จะหนีแต่สุดท้ายหนีไม่พ้นครับ ก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับชั้น 14 ของโรงพยาบาลตำรวจนะครับ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกันยังไงครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ทวนไปนิดนึงสั้นๆนะครับ คุณทักษิณนั้น นะก่อนที่คุณทักษิณจะเดินทางกลับเข้ามาประเทศไทยนั้น ได้เคยพูดประโยคหนึ่งซึ่งคนไทยทราบดีก็คือจะกลับบ้านอย่างเท่ๆ นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เมื่อคุณทักษิณเดินทางกลับเข้ามาประเทศไทยแล้วนะในที่สุดนั้นมันก็เกิดเรื่องราวที่ชั้น 14 ของโรงพยาบาลตำรวจขึ้นมานะครับ เพราะว่าคำว่ากลับบ้านอย่างเท่ๆนั้นก็คือกลับบ้าน โดยไม่ต้องไปอยู่ในเรือนจำเพราะว่าคุณทักษิณนั้นมีคดีที่ศาลตัดสินพิพากษาถึงที่สุดแล้วให้จำคุกเนี่ยนะครับ ในขณะนั้นก็หลายปีอยู่นะครับนะ8 ปีมั้งครับนะ8 ปี เพราะนั้นก็ทำให้เกิดวิธีการที่จะทำยังไงจึงจะทำให้ตัวคุณทักษิณเองนั้นไม่ต้องไปอยู่ในเรือนจำตามคำพิพากษาของศาลนะครับ มันก็เกิดกระบวนการอย่างหนึ่งขึ้นมาครับ ซึ่งเป็นศัพท์ที่คนปัจจุบันนี้นะครับเขาเรียกขานกันว่ามันก็เกิดสิ่งที่เรียกว่า Manmade ขึ้นนะครับเรื่อง Manmade นี่นะครับมันก็สามารถที่จะ ทำอะไรได้หลายอย่างครับยิ่งถ้ามีอำนาจรัฐอยู่ในมือนั้น ก็สามารถที่จะทำอะไรได้มากพอสมควรครับ เรื่องของ Manmade นี้ก็อาจจะเริ่มต้นตั้งแต่การที่ พรรคเพื่อไทยจะต้องเข้าไปเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล คือเป็นรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยซะก่อน นะจากนั้นนะฮะผมคิดว่าคนที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องนั้นก็คือ รัฐมนตรี ยุติธรรมในขณะนั้นในสมัยรัฐบาลคุณประยุทธ์ก็คือคุณสมศักดิ์ครับนะฮะคุณสมศักดิ์เนี่ยนะครับปูทางนะจากนั้นคุณวิษณุก็ จัดการแล้วก็คุณทวีก็สานต่อครับผมมองอย่างนั้นนะครับครับเผอิญ Manmade ที่ ทำกันมานั้นน่ะมันไม่น่าจะเนียนพอ พอมันไม่เนียนพอเนี่ยก็มีคนจับได้ นะฮะคนจับได้ก็กลายเป็นปัญหา แล้วก็กลายเป็นเรื่องราวนะที่เรียกกันว่าชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจครับยืดเยื้อยาวนานมาจนถึงวันนี้ครับแต่ว่าในเดือนมิถุนายนหน้านี้นะศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของนักการเมืองนะครับก็น่าจะมีคำตอบให้กับสังคมที่เขาเฝ้าติดตามเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องยาวนานครับว่าเรื่องราวของชั้น 14 ที่โรงพยาบาลตำรวจนั้นมันจะจบเรื่องลงอย่างไรครับในวันนี้ผมจะพูดถึงนะครับ ผมได้ทำเป็น flow chart นะครับขึ้นมาแผ่นหนึ่งนะผมจะอธิบายตาม flow chart ที่ผมจะทำขึ้นมาเนี่ยนะครับ flow chart นี้นะท่านที่เท่าที่เห็นเนี่ยอาจจะ ก็ไม่ได้ดูซับซ้อนอะไรมากมายนักนะครับ ก็ดูไม่ยากหรอกครับ เพียงแต่ว่าเราก็จะเริ่มต้นนะฮะดูแล้วก็ผมจะอธิบายนะครับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะถ้าจำเป็นต้องขยายความก็จะขยายความสั้นๆนะครับ โดยจะ ให้ท่านที่ ฟัง วิดีโอคลิปนี้อยู่นั้นดูครับดูตามแล้วก็ฟังผมอธิบายไปด้วยครับ ดูไม่ยากครับก็เริ่มจากลูกศรนะครับ ดูตามลูกศรนะครับ ที่ลูกศรแต่ละช่วงนั้นก็จะมีตัวเลขกำกับอยู่ นะเริ่มจาก 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆครับนะจนถึงสุดท้ายเลยนะครับนะซึ่งก็ มีเยอะพอสมควรครับครับเราจะเริ่มต้นกันอย่างนี้นะครับ จากจุดเริ่มต้นหรือสตาร์ทนั้นก็มีลูกศรมานะเป็นหมายเลข1ครับก็ไปถึงจุดที่2คือผมเขียนคำว่าหมายขังหมายความว่าผมจะเริ่มต้นพูดถึงเรื่องนี้จากการที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนั้นได้ออกหมายขังนะครับคุณทักษิณหลังจากที่ คุณทักษิณกลับเข้ามาประเทศไทยแล้วก็ได้รับพระราชทานอภัยลดโทษจากโทษ8ปีลดไป7ปีก็เหลือโทษ1ปีศาลก็ออกหมายขังครับเพราะว่าคดีถึงที่สุดแล้วครับ นะเพราะนั้นเมื่อคุณทักษิณไปรายงานตัวที่ศาลนะครับเพื่อยืนยันตัวเองแล้วก็เดินทางมาที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเพราะว่านี่เป็นที่สถานที่ที่เขาจะที่จะคุมขังคุณทักษิณอยู่ครับ ครับเมื่อมาถึงเรือนจำพิเศษกรุงเทพตามลูกศรหมายเลข2เนี่ยนะครับ นะก็ปรากฏว่าเป็นที่ประจักษ์ชัดกันโดยทั่วไปว่าคุณทักษิณมาอยู่ที่เรือนจำแห่งนี้นะครับ นะไม่ถึง24ชั่วโมงครับนะตามที่เราทราบข่าวคราวกันนะครับก็มีการส่งตัว ใน24ชั่วโมงนั้นก็ไม่ได้เข้าไปอยู่ ในห้องขังนะครับน่าจะอยู่ที่เรือนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนะแล้วก็มีการอ้างว่าคุณทักษิณนั้นมีอาการป่วยหนักนะครับออกซิเจนในที่ตรวจที่ปลายนิ้วต่ำนะความดันสูงหรืออะไรต่างๆเลยครับในที่สุดนั้นก็ ส่งตัวคุณทักษิณนั้นไปที่โรงพยาบาลตำรวจครับนะตามลูกศรหมายเลข3ถูกไหมครับก็ไปที่กรอบที่เขียนสั้นๆว่าชั้น14โรงพยาบาลตำรวจครับซึ่งทางโรงพยาบาลตำรวจนั้นก็รับคุณทักษิณเอาไว้แล้วก็ส่งตัวขึ้นไปอยู่ห้องพิเศษเลยครับนะฮะนะที่ชั้น14นะดูเหมือนจะเป็นห้อง1401เรื่องอะไรถ้าผมจำไม่ผิดครับแล้วคุณทักษิณก็อยู่ที่นั่นแหละครับอย่างยาวนานมาตลอดเลยครับถามว่านานไหมก็นานมากนะครับถ้านับเป็นวันนั้นก็น่าจะประมาณ180 181วันคิดเป็นเดือนก็น่าจะประมาณสัก6เดือนครึ่งหนึ่งของ หมายขังของศาลนะครับประมาณนั้นนะครับก็อยู่ที่นั่นนานมากครับนะฮะจนครบ นะฮะครบ180วันทางกรมราชทัณฑ์ก็เรียกว่า คุณทักษิณก็อยู่ในกรอบที่จะได้รับการพักโทษไง นะเพราะว่าเป็นผู้สูงอายุหรืออะไรก็ตามแต่ครับกรมราชทัณฑ์ก็อนุญาตให้คุณทักษิณนั้นไป พักโทษได้ในส่วนที่เหลือครับนะคุณทักษิณก็ระบุว่าจะไปพักโทษอยู่ที่ บ้านจันทร์สองล่านะครับนะเพราะนั้นถึงตรงนี้เนี่ยนะครับ นะ เมื่อคุณทักษิณพักโทษที่บ้านจันทร์สองล่าจนครบ ในอีก6เดือนคือ180วันเนี่ยนะ รวมกันก็เป็น1ปีแล้วเนี่ยนะครับคุณทักษิณก็จะทางกรมราชทัณฑ์ก็จะต้องออกเรียกว่า หมาย เขาเรียกอะไรครับใบบริสุทธิ์นะฮะให้กับคุณทักษิณคือคุณทักษิณก็จะพ้นจากการเป็นนักโทษนะครับนะ เป็นคนปกติทั่วๆไปนะเพราะ ว่าครบอยู่ครบมา1ปีแล้วนะครับถึงตรงนี้นะครับถ้านะฮะไม่มีใครไปทักท้วงไม่มีใครสงสัย นะครับใน เหตุการณ์ที่ผ่านมานะตั้งแต่คุณทักษิณเดินทางเข้าไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลตำรวจอยู่ที่นั่นนาน180วันแล้วก็มาพักโทษที่บ้านนะอีก180วันประมาณนั้นครับครบ1ปีพอดีนะ12เดือนนะครับนะถ้าไม่มีใครสงสัยท้วงติงว่าเอ๊ะมันมีอะไรผิดปกติหรือไม่คุณทักษิณก็จะเป็นผู้บริสุทธิ์ครับคือ เรียกว่าได้รับการลงโทษมาครบถ้วนตามกระบวนการแล้วถ้าไม่มีคนสงสัยแต่มันไม่ใช่เช่นนั้นไงครับนะ มันก็มีคนสงสัยคนที่สงสัยนี่ก็คือประชาชนชาวไทยหรือสังคมทั่วๆไปครับตามลูกศรหมายเลข6ถูกไหมครับ สังคมเขาก็สงสัยนะครับคือถ้าไม่สงสัยเนี่ยมันจะไปที่ วิ่งไปตามลูกศรหมายเลข7คือขึ้นข้างบนครับมันก็จบก็คือคุณทักษิณก็เรียกว่า ได้รับก็คือไม่ต้องได้รับโทษอีกแล้วครับนะฮะพ้นโทษแล้วไงเพราะติดได้รับโทษมาแล้ว1ปีก็จะจบครับแต่ถ้ามีคนสงสัยนะฮะมันก็จะพุ่งไปที่หมายเลข8หรือไม่ก็ลงมาที่หมายเลข9นะหมายเลข9เดี๋ยวว่าอีกทีหนึ่งนะฮะก็จะพุ่งไปทางหมายเลข8ครับก็มีคนไปร้องนะครับเพราะมีคนไปร้องมีคนสงสัยก็ไปร้องที่ไหนครับก็ไปร้องที่คสม.นะคสม.เขารับเรื่องร้องไว้แล้วเขาก็ไต่สวนเป็นการรับหลายเดือนนะครับจนในที่สุดคสม.ก็ทำเป็นรายงานออกมาให้สาธารณชนได้ทราบว่ามันมีเหตุอันน่าสงสัยว่าเรือนจำพิเศษกรุงเทพกับโรงพยาบาลตำรวจนั้นอาจจะกระทำการในสิ่งที่เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนครับ สร้างความเหลื่อมล้ำให้กับบรรดานักโทษในการที่จะออกมารักษาตัวนอกโรงพยาบาลแล้วก็กสม.ก็สงสัยว่าคุณทักษิณนั้นอาจจะไม่ได้ป่วยหนักวิกฤตจริงนะหนักสลับเบาจนทำให้ไม่สามารถที่จะกลับไปรักษาตัวหรือไปอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพได้ อันนี้ก็คือเป็นข้อสรุปของกสม.นะครับจากข้อสรุปของกสม.นั้นมันก็จะวิ่งมาที่มาตามลูกศรหมายเลข10ครับ นะก็ส่งไปที่ปปช.เพื่อให้ปปช.นั้นดำเนินการตามหน้าที่เพราะว่ามันมี เจ้าหน้าที่ของรัฐอยู่ด้วยครับนะซึ่งอาจจะมีความผิดเป็นคดีอาญาก็ส่งให้ปปช.
แล้วก็มีข้อเสนอแนะไปยังแพทยสภาก็ลงมาตามหมายเลข 12 ถูกไหมครับนะลงมาที่แพทยสภาส่วนขึ้นไปข้างบนนั้นตรงหมายเลข 11 นั้นนะครับก็มาเกิดขึ้นในภายหลังครับนะที่กสม.นั้นบอกว่ามีคนมาร้องกับกสม.ในกรณีที่คนที่เขามาร้องนั้นก็บอกว่าเอ๊ะการส่งตัวคุณทักษิณจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยไป โรงพยาบาลตำรวจนั้นมันชอบด้วยกฎหมายหรือไม่แต่เผอิญเมื่อกสม.เนี่ยนะครับรับเรื่องเอาไว้แล้วเห็นว่าตัวเองไม่มีอำนาจที่จะมาทำเรื่องนี้โดยตรงกสม.ก็ส่งไปให้กับผู้ตรวจการแผ่นดินซึ่งเป็นองค์กรอิสระเหมือนกันถูกไหมครับขณะนี้เรื่องก็อยู่ที่องค์กรที่ผู้ตรวจการแผ่นดินครับยังไม่ได้ขยับเขยื้อนอะไรนะครับนั่นคือตามลูกศรหมายเลข 11 ครับนะเพราะฉะนั้นนะฮะกสม.ก็จะ เมื่อเห็นว่ามันมีความชัดเจนจากรายงานของกสม.ครับก็ส่งต่อไปปปช.ตามลูกศรหมายเลข 10 แล้วก็ ส่ง เรียกว่ามีข้อเสนอแนะไปถึงแพทยสภา ตามลูกศรหมายเลข 12 ครับนะครับแล้วก็ในช่วงหลังๆนี่นะครับก็มีคนไปร้องครับ ไปร้องที่ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองครับคนร้องเขาก็ร้องว่า เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนั้นนะอาจจะ กระทำการในสิ่งที่เป็นการละเมิดนะอำนาจของศาลนะในเรื่องของการส่งตัวคุณทักษิณเนี่ยจากเรือนจำไปยังโรงพยาบาลตำรวจว่าชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะความจริงศาลท่านก็บอกว่าผู้ร้องไม่มีสิทธิ์ที่จะร้องเพราะว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเรื่องนี้แต่ศาลท่านเห็นว่ามีความปรากฏ นะที่จะเป็นไปตามที่ผู้ร้องร้องได้ศาลท่านก็เลยลงมาดำเนินการด้วยตัวศาลเองครับเห็นไหมครับลงมาที่หมายเลข9ใช่ไหมนะแล้วก็มายังศาลฎีกาผมเขียนว่าศาลฎีกาแล้วก็มี13มิถุนายน2568ไว้นะครับครับ แพทยสภากลับมาที่ลูกศรหมายเลข12ครับแพทยสภานั้นเมื่อ รับทราบแล้ว ก็ตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาทำการไต่สวนสืบสวนหาข้อเท็จจริงครับนะคณะกรรมการก็ไต่สวนสืบสวนอยู่ครับก็มีการร้องขอเอกสารหลักฐานไปยังโรงพยาบาลตำรวจเยอะแยะ หลายรายการนะครับขอไปที่โรงพยาบาลตำรวจขอไปที่ โรงพยาบาลราชทัณฑ์ครับแต่ก็เป็นที่ทราบกันดีครับว่า ก็ได้รับความร่วมมือไม่มากนักครับนะโรงพยาบาลตำรวจก็ส่งเอกสารมาให้แบบไม่ครบถ้วนนะครับนะก็แต่ว่าทางคณะอนุกรรมการแพทยสภาเขาบอกว่าที่ส่งมานั้นมันก็เพียงพอที่จะ หาข้อเท็จจริงได้ครับก็คณะอนุกรรมการนั้นก็ใช้เวลาอยู่หลายเดือนนะครับในการที่จะ ตรวจสอบว่าการกระทำของแพทย์นะไม่ว่าจะเป็นแพทย์ที่โรงพยาบาลตำรวจหรือแพทย์ที่ราชทัณฑ์ก็ตามนั้นเป็นการกระทำที่ เรียกว่าขาดจรรยาบรรณทางวิชาชีพของแพทย์หรือไม่นะครับในที่สุดครับนะก็ การไต่สวนของคณะอนุการก็เสร็จสิ้นลงแล้วก็ส่งไปให้คณะกรรมการชุดใหญ่ของแพทยสภาเป็นผู้พิจารณาเพื่อลงมติครับและแพทยสภานะฮะ ชุดใหญ่ซึ่งมีสมาชิกอยู่70คนเนี่ยนะครับก็ลงมติครับอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับลงมติว่า คุณทักษิณนั้นจากหลักฐานเชิงประจักษ์ที่มีอยู่นั้นไม่สามารถจะชี้บอกได้ว่าคุณทักษิณนั้นป่วยหนักวิกฤตจริงนะครับแล้วก็มีการลงโทษแพทย์3ท่าน นะแพทย์ท่านหนึ่งนั้นนะอยู่โรงพยาบาล ราชทัณฑ์อีก2ท่านนั้นอยู่โรงพยาบาลตำรวจครับก็ลงโทษตักเตือน1ท่านแล้วก็พักใบอนุญาตแพทย์ นะฮะอีก2ท่านครับ เมื่อแพทยสภามีมติออกมาแล้วครับลองดูตรงลูกศรหมายเลข13ใช่ไหมครับลงมาข้างล่างเนี่ยนะครับลงมาตรงคำว่ามติแพทยสภา จากมติแพทยสภาตรงนี้มันก็จะมีลูกศรนะครับออกมาทางซ้ายนะลูกศรหมายเลข15นะก็จะส่งผลไปถึงใครครับถึงศาลฎีกาที่จะทำการไต่สวนในวันที่13มิถุนายนนี้ขณะเดียวกันครับนะมติของแพทยสภานั้นก็จะส่งผลไปถึงดูตามลูกศรหมายเลข14ครับ ก็ส่งผลไปถึงปปช.เพราะปปช.เนี่ยนะหลังจากที่คณะอนุกรรมการปปช.ไต่สวนชี้มูลแล้วเห็นว่า มันมีมูลครับนะก็มีการเรียกว่าชี้มูลไปถึงข้าราชการ12คนนะซึ่งเป็นข้าราชการสังกัด กรมราชทัณฑ์กับ โรงพยาบาลตำรวจครับ ชี้มูลอย่างนั้นครับแล้วก็ส่งเรื่องที่เป็นความเห็นของคณะอนุกรรมการปปช.นั้นขึ้นไปให้กับปปช.ชุดใหญ่ปปช.ชุดใหญ่ก็ตั้งคณะกรรมการ เต็มเรียกว่าเต็มองค์เต็มคณะนะครับขึ้นไต่สวนด้วยแต่เรื่องมันไม่ไปไหน หลังจากเรื่องถูกชงไปที่ปปช.ชุดใหญ่แล้วนะครับเรื่องก็เดินช้านะช้าเป็นเรือเกลือเลยนะยังไม่ทราบยังไม่สามารถว่าจะมีการเรียกตัวข้าราชการทั้ง12คนนั้นมาให้ปากคำได้เมื่อไหร่ยังไงครับแต่พลันที่ แพทยสภามีมติออกมาครับมันก็ส่งผลไปถึงปปช.ครับนะตามลูกศรหมายเลข14ครับ ก็ปรากฏว่าพอปปช.เดี๋ยวก็เรียกว่าในช่วงนี้นะปปช.ก็มีการเชิญบรรดาผู้ถูกกล่าวหานะทั้ง14คนที่ผมพูดมาเมื่อครู่นี้เนี่ยไปให้ปากคำครับ นะเพราะว่าปปช.นั้นนะครับศาลฎีกาซึ่ง นัดหมายนัดพร้อมวันที่ 13 มิถุนายนครับนะที่จะมีการไต่สวนนั้นศาลฎีกาท่านได้สั่งให้นะฮะปปช.ซึ่งเป็นโจทก์ในคดีนี้นะทำการ ทำเรื่องชี้แจงนะครับนะฮะแล้วก็ถ้ามีข้อมูลหลักฐานอะไรก็ให้นำส่งไปยังศาลฎีกาภายใน 30 วันนับแต่วันที่ได้รับ สำเนาคำร้องเนี่ยนะครับ นะก็ประมาณต้องส่งไปไม่เกินวันที่ 30 พฤษภาคมนี้แหละครับ ยังมีบุคคลอื่นๆอีกนะครับที่ศาลฎีกาขอให้ชี้แจงและส่งหลักฐานไปเช่นเมื่อกี้ผมพูดถึงปปช.แล้วใช่ไหมครับซึ่งเป็นโจทก์ในคดีนี้ก็ยังมีผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพ นะครับแล้วก็ยังมี แพทย์ใหญ่จากโรงพยาบาลตำรวจ แล้วก็มีอธิบดีกรมราชทัณฑ์ครับบุคคลที่ผมเอ่ยชื่อมานี้ ศาลฎีกาก็มีคำสั่งให้ชี้แจงเหมือนกันนะครับพร้อมแนบเรียกว่าหลักฐานทั้งหลายไปให้กับศาลฎีกาเพื่อพิจารณา นำไปประกอบการพิจารณาไต่สวนนะในวันที่ 13 มิถุนายนครับเพราะฉะนั้นปปช.นั้นก็ ออกมาทำงานครับก็เหมือนกับว่า คำสั่งของศาลฎีกาก็ดี ผนวกกับ มติแพทยสภาก็ดีนั้นก็เหมือนกับเป็นตัวกระตุ้นเป็นตัวแคตตาไลซ์ให้ปปช.นั้นดำเนินการเรื่องนี้เพราะว่าเดี๋ยววันที่ 13 ไปขึ้นศาลนั้นเดี๋ยวจะไม่มีความก้าวหน้าอะไรไปรายงานต่อศาลหรือไม่ครับนะครับเพราะนั้นหมายเลข 14 ลูกศรหมายเลข 14 นั้นก็จะพุ่งไปยังปปช.ครับ เห็นไหมครับว่ามติแพทยสภานั้นน่ะส่งผลกระทบไป ถึงหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องหลายหน่วยงานนะครับนะไม่ว่าจะเป็น ศาลฎีกาซึ่งท่านจะใช้ มติของแพทยสภาหรือไม่อันนี้เราไม่ทราบนะครับแพทย์นั่นคือศาลฎีกาแล้วก็ไปถึงปปช.แล้วก็ยังไปถึงผู้ตรวจการนะครับเพราะว่าเรื่องที่กสม.ส่งต่อไปยังผู้ตรวจการเนี่ยนะครับมันก็ยังไม่มีการขยับอะไรก่อนหน้านี้ครับแต่คิดว่า มติของแพทยสภานั้นอาจจะทำให้การพิจารณาของผู้ตรวจการนั้น ทำได้ ง่ายและเร็วขึ้นครับเห็นไหมครับครับ ถ้าไปดูในลูกศรหมายเลข 17 ครับก็ดูจากที่ปปช.นะครับปปช.นั้นก็ดำเนินการไต่สวนเชิญหรือเรียกก็ได้ครับผู้เกี่ยวข้องตามที่อนุแจ้งมา 14 คนนั้นไปทำการไต่สวนครับ จะไต่สวนเสร็จทันหรือไม่ผมไม่ทราบนะครับแต่ว่าผลการดำเนินการของปปช.นั้นนะครับก็ตามลูกศรหมายเลข 17 มันก็จะวิ่งปูดมาที่แล้วก็ไปชนที่ ศาลฎีกาเหมือนกันครับ เพราะนั้นถ้าดูตามโฟลว์ชาร์ตนี้นะครับในวันที่ 13 มิถุนายน 2568 นั้นศาลท่านก็จะมีข้อมูลหลั่งไหลเข้าไปสู่ศาลเพื่อประกอบการพิจารณาการไต่สวนอยู่จากหลายแหล่งด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นมติของแพทยสภานะเป็นผลการดำเนินงานของปปช.
นะครับรวมถึงความที่ศาล ท่านประจักษ์ด้วยตัวท่านเองแล้วศาลอาจจะเรียกนะบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องชั้น14นั้นไปให้ปากคำเพิ่มขึ้นก็สามารถทำได้นะครับหรือจะเรียกเวชระเบียนจากโรงพยาบาลตำรวจไปเรียก วิดีโอวงจรปิดจากโรงพยาบาลตำรวจไปหรือเรียกภาพถ่ายจากกรมราชทัณฑ์ซึ่งโดยระเบียบนั้นถ้าทางเรือนจำพิเศษส่งตัวคุณทักษิณไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจนั้นต้องส่งคนไปเฝ้าตลอด 24 ชั่วโมงเป็นกะละ 2 คนแล้วก็ในทุก 2 ชั่วโมงนั้นก็จะต้องถ่ายภาพคุณทักษิณแล้วก็ส่งกลับไปเก็บรวบรวมไว้ที่ เรือนจำพิเศษกรุงเทพศาลท่านอาจจะเรียก นะหลักฐานเหล่านี้ไปประกอบก็ได้หรืออาจจะเรียกพยานบุคคลที่เคยขึ้นไปพบคุณทักษิณนะก่อนหน้านี้นะ2 ครั้งนั่นก็คือท่านพลตำรวจเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทไปพบไปให้ปากคำก็ได้เช่นเดียวกันแต่นี่เป็นเรื่องของศาลนะครับผมแค่วิเคราะห์ส่วนท่านศาลท่านจะเรียกหรือไม่เรียกนั้นก็เป็นอำนาจของศาลอยู่แล้วนะครับครับเพราะฉะนั้นในวันที่ 13นั่นก็เป็นวันสำคัญไงครับ นะวันสำคัญที่จะ ชี้ว่าในที่สุดนั้นคดีที่ชั้น 14 นั้นน่ะมันจะจบลงอย่างไรครับ มองขึ้นไปข้างบนนิดนึงครับนะตรง หมายเลข ลูกศรหมายเลข 11 ครับนะที่กสม.ส่งเรื่องที่มีคนมาร้องกับกสม.ไปให้ผู้ตรวจการนะครับผู้ตรวจการนั้นนะครับถ้ารับเรื่องไว้แล้วนะถ้าเห็นว่าเป็นเรื่องที่มันไม่มีมูลนะก็จะไม่ส่งต่อไปยังศาลปกครองนะก็จะมีลูกศรหมายเลข 22 ลงมาที่ กรอบที่เรียกว่าจบก็คือยุติเรื่องนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผู้ตรวจการพิจารณาแล้วประกอบกับมติของแพทยสภาเนี่ยผู้ตรวจการเห็นว่ามันมีมูลก็จะส่งขึ้นไปยังศาลปกครอง ตามลูกศรหมายเลข 23 นะครับส่วนเมื่อส่งไปแล้วนะศาลปกครองท่านจะรับหรือไม่รับก็เป็นเรื่องที่ศาลปกครองครับนะมันอาจจะรับหรือไม่รับก็ได้คือถ้าไม่รับก็จบเหมือนกันถูกไหมครับแต่ถ้ารับมันก็จะมีคำพิพากษาของศาลออกมาในที่สุดครับนะซึ่งกรณีนี้คนที่เข้าไปร้องกับกสม.นั้นเขาร้องขอให้ศาลปกครองนั้นเพิกถอนคำสั่งของเรือนจำพิเศษกรุงเทพในการส่งตัวคุณทักษิณไปยังโรงพยาบาลตำรวจครับถ้าศาลปกครองรับเรื่องเอาไว้นะคำสั่งของศาลปกครองก็จะมีออกมาได้2แบบอย่างใดอย่างหนึ่งครับก็คือรับโทษยกเลิกกับไม่ยกเลิกครับ นะไม่ยกเลิกก็คือให้ถือว่า คำสั่งของเรือนจำพิเศษกรุงเทพในการส่งตัวคุณทักษิณไปโรงพยาบาลตำรวจนั้นชอบด้วยกฎหมาย ก็คือไม่ยกเลิกครับก็คือจบครับแต่ถ้ายกเลิกก็หมายความว่าคำสั่งนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมายครับมันก็จะนำไปสู่นะครับวิ่งไปตามลูกศรหมายเลข26ครับไปสู่คำว่ากลับคุกนั่นก็หมายความว่าคุณทักษิณอาจจะต้องถูกส่งตัวไปยังเรือนจำแล้วก็ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยครับก็สุดท้ายเลยก็ไปจบเหมือนกันนะครับครับนี่คือ flow chart ครับที่ผมทำเอาไว้นะครับนะ flow chart นี้นะครับถ้าย้อนกลับมาดูตรงศาลฎีกานะเมื่อวันที่ในวันที่13เดือนหน้านิดหนึ่งครับมันก็จะมีลูกศรหมายเลข18นะครับ นะแล้วก็ปลายเพิ่นกรอบเล็กนิดหนึ่งครับในกรอบนั้นผมเขียนคำว่าผิดกับไม่ผิดครับ ถ้าศาลฎีกาท่านไต่สวนแล้วเห็นว่า เรือนจำพิเศษกรุงเทพนั้น กระทำการอาจเป็นการละเมิดต่ออำนาจของศาลนะฮะในกรณีที่ศาลมีหมายขังแล้วไม่ปฏิบัติตามนะครับก็คือผิดถูกไหมครับถ้าผิดนั้นสิ่งที่จะต้องตามมาก็คือก็จะเกี่ยวข้องกับคุณทักษิณอาจจะต้องกลับไปติดคุกอีกนะเพราะว่ามันเป็นการกระทำของเรือนจำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายครับแต่ถ้ามันไม่ผิดครับก็ถือว่าจบครับก็หมายความว่าถ้าไม่ผิดนี่คือหมายความว่าการส่งตัวคุณทักษิณไปที่โรงพยาบาลตำรวจนั้นชอบด้วยกฎหมายแล้วนะครับก็เป็นอันว่าจบเรื่องจบราวกันไปนะครับครับนี่คือ flow chart นะที่ผม เขียนขึ้นมาครับเพื่อที่จะ ใช้ประกอบการพูดคุยกับท่านในเรื่องเลือกที่จะหนีแต่สุดท้ายหนีไม่รอดครับนะถ้าคุณทักษิณเลือกที่จะหนีหรือเลือกที่จะไม่ต้องเข้าไป ติดคุกตามคำพิพากษาของศาลหรือตามหมายขังของศาล1ปีนั้นนะมันก็จะต้องเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาแน่นอนแต่ถ้าเกิดเรื่องที่เกิดขึ้นมานั้นนะครับนะมันเป็นไปตามข้อเท็จจริงจริงๆเนี่ยมันก็ไม่น่าจะมีอะไรที่เป็นปัญหาถูกไหมครับแต่ถ้ามันไม่ใช่เป็นข้อเท็จจริงมันเป็นเรื่อง Manmade เป็นเรื่อง Manmade หมายความว่ามี คนทำขึ้น จะทำคนเดียว2คน3คนหรือทำเป็นกระบวนการก็ตามแต่เนี่ยนะครับสุดท้ายเลยนะมันก็จะต้องมีช่องโหว่ให้เห็นจนได้ครับคือมันไม่เนียนนะครับเมื่อมันไม่เนียนมันมีช่องโหว่ครับมันก็กลายเป็นปัญหานะครับที่จะต้องหาข้อยุติกลายเป็นปัญหาที่คนไทยรู้จักกันดีในนามของชั้น14โรงพยาบาลตำรวจนะครับครับตอนท้ายนี้ผมมี ข้อสังเกตอยู่เล็กน้อยนะครับนะ หลังจากที่ผมอธิบายนะให้ท่าน เห็นถึง สิ่งที่มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะก่อนที่จะมาเป็นชั้น14นั้นว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงแล้วเนี่ยนะครับผมมี เรียกว่าข้อเสนอแนะหรือเป็นข้อสังเกตของผมอยู่เล็กน้อยครับ ผลการต่อสู้ของคุณทักษิณเนี่ยนะครับจะจบลงอย่างไรนั้น ก็ มันขึ้นอยู่กับการไต่สวนของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับซึ่งเป็นที่ทราบดีครับว่าศาลท่านจะเริ่มนัดไต่สวนนัดแรกวันที่ 13 มิถุนายนนี้จะจบลงในนัดเดียวหรือหลายนัดเราก็ยังไม่ทราบนะครับแต่ถ้านะครับผมสมมติว่าถ้าผลการไต่สวนเมื่อถึงที่สุดแล้วนั้นนะถ้ามันได้ข้อยุติว่าเรือนจำพิเศษกรุงเทพไม่ได้กระทำการอันเป็นการขัดต่อหมายขังของศาลหรือนะการส่งตัวคุณทักษิณจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนั้นนะรวมถึงการให้อยู่ที่ห้องพิเศษห้อง VVIP ที่ชั้น 14 อย่างยาวนานถึง 180 วันนั้นครับถ้าศาลนะได้ข้อยุติว่าการกระทำดังกล่าวนั้นไม่ได้เป็นการละเมิดอำนาจศาลนะครับซึ่งถ้าเกิดข้อยุติเป็นอย่างนี้นะครับเรื่องราวของชั้น 14 ก็จะจบลงนะครับและจบลงอย่างเรียกว่า Happy Ending สำหรับคุณทักษิณและคณะ นะฮะที่ได้ร่วมกันต่อสู้กันมานะครับ แต่หากข้อยุติไม่ได้เป็นไปตามที่ผมพูดมาเมื่อครู่นี้ก็คือถ้าข้อยุติมันบอกว่าการกระทำของเรือนจำพิเศษนั้นเป็นการละเมิดอำนาจศาลไม่ปฏิบัตินะตามหมายขังของศาลเมื่อคดีถึงที่สุดเนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ทันทีนะครับเพราะว่าจะมีคนที่ต้องรับผิดชอบนั้นเป็นจำนวนมากเพราะว่าลำพังแค่คนสองคนคือผบ.เรือนจำกับอธิบดีกรมราชทัณฑ์เนี่ยนะครับสองคนนั้นคงจะไม่สามารถทำอะไรกันได้ครับนะมันจึงมีความเป็นไปได้ครับว่าเรื่องนะที่ผมเรียกเมื่อกี้เรียกว่าเรื่อง Manmade เนี่ยนะครับนะที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยที่ทำขึ้นมานั้นมันจะเป็นการ เรียกว่าการทำกันเป็นกระบวนการครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการนะหรือเป็น จากกรมราชทัณฑ์ก็ดีหรือข้าราชการจากโรงพยาบาลตำรวจก็ดีครับรวมไปถึงอาจจะมีนักการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ทำกันเป็นกระบวนการครับส่วนผลของการไต่สวนน่ะจะออกมาเป็นยังไงนั้นมันก็ต้องรอฟังครับนะการไต่สวนของศาลในวันที่ 13 มิถุนายน 2568 ครับก็ผลมาเป็นยังไงศาลท่านก็จะมีคำสั่งตามความเห็นของท่านแล้วครับแต่ถ้าถามผมว่าผมเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้นะโดยส่วนตัวนั้นผมบอกว่าจากปัจจัยนะที่เราท่านทั้งหลายเห็นกันเนี่ยประกอบกับนะครับ ประกอบกับว่าสิ่งที่มันเป็น Manmade ที่เกิดขึ้นมานะตั้งแต่ต้นเลยครับ นะตั้งแต่ต้นนั้นคือมีความพยายาม เรียกว่าอะไรครับมีพยานหลักฐานนะ อันเป็น ที่น่าเชื่อถือได้หรือไม่เนี่ยนะครับนะเพราะมันเป็น handmade นะครับมันก็อาจจะมีช่องว่างช่องโหว่อย่างที่ผมพูดมาแล้วนะครับเพราะนั้นจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยนะครับโดยส่วนตัวนั้นผมจึงวิเคราะห์ว่ามันมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะฮะ แล้วก็ผู้ร่วม กระบวนการทั้งหลายทั้งปวงที่ผมได้พูดมาตอนต้นนั้น จะมีการกระทำอันเป็นการละเมิดนะอำนาจของศาล คือศาลมีหมายขังแล้วแต่เรือนจำนั้นไม่ได้ปฏิบัติตามครับมันก็อาจจะจบลงอย่างนี้ก็ได้ครับถ้าจบลงอย่างนี้มันก็จะมีคนที่เกี่ยวข้องครับนะฮะได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนแล้วก็เป็นจำนวนมากด้วยครับครับนี่คือเรื่องราวของนะครับสิ่งที่ผมจะคุยกับทุกท่านในวันนี้ครับนะเลือกที่จะหนีนะครับแต่สุดท้ายนั้นกลับหนีไม่พ้นครับดูแผนภูมิอีกทีดู flowchart อีกทีนะครับเลือกที่จะหนีครับแล้วก็ ทำสิ่งที่เรียกว่า handmade ขึ้นมาแต่ถ้ามันเป็นเรื่องจริงนั้นมันก็จะไม่มีช่องว่างไม่มี รอยโหว่ให้มาเรื่องให้มาร้องให้มาคัดค้านกันได้แต่ถ้ามันเป็น handmade ที่ทำกันอย่างหละหลวมนะมันก็จะมีช่องว่างช่องโหว่ให้คนเขาสังเกตพบจนได้ครับและถ้ามันมีช่องว่างช่องโหว่เกิดขึ้นนั้นมันก็หนีไม่พ้น นะเรื่องของการที่จะแสวงหาความเป็นจริงครับซึ่งคาราคาซังมานานเต็มทีนะครับหลายเดือนมากแล้วครับนะผมคิดว่าวันที่ 13 มิถุนายนเดือนหน้านี้น่าจะมีความชัดเจนในเรื่องนี้มากขึ้นครับจากการไต่สวนของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับครับคลิปนี้ก็คงจะพูดคุยกับท่านเอาไว้เท่านี้ครับถ้ามีความคืบหน้าในเรื่องนี้อย่างไรครับยิ่งใกล้วันมันก็จะมีประเด็นออกมามากขึ้นครับมีข้อมูลหลักฐานนะผุดโผล่ขึ้นมามากขึ้นมีความเห็นของบุคคลต่างๆเพิ่มขึ้นมามากขึ้นนะครับครับคลิปนี้คงจะพูดคุยกับท่านเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ